สวัสดีครับเด็กๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับช่วงวันหยุดเหงากันไหมครับวันนี้ครูก้องมีกิจกรรมสนุกๆมานำเสนอกันอีกแล้วก่อนอื่นเรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับพร้อมกันหรือยังครับท่าที่หนึ่งยืดแขนทั้งสองข้างไปด้านบนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปนะครับ เอาขาซ้ายไปข้างหน้ายืดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดึงกลับมาขาขวาสลับกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปวิ่งอยู่กับที่นะครับยกขาสูงสูงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ ครับวันนี้ครูก้องมีกิจกรรมสนุกสนุกคือกระโดดตารางนี่ ท่านผู้ปกครองนะครับสามารถ นำสกอตเทปที่บ้านหรือชอล์กนะครับมาขีดตารางตามนี้เลยนะครับ สองฝั่งนะครับ แล้วต่อไปเราจะมาดูวิธีการเล่นนะครับ วิธีการเล่นนะครับผู้ปกครองกระโดดนำโดยให้เด็กๆฝึกการสังเกตว่าผู้ปกครอง กระโดดไปทางทิศทางไหนก่อนนะครับ โดยคุณครูจะสาธิตดังนี้ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมกระโดดตารางวันนี้เด็กๆอย่าลืมไปฝึกกันนะครับ กิจกรรมนี้สามารถให้เด็กๆฝึกการทรงตัวและฝึกการสังเกตอย่าลืมนะครับส่งคลิปให้คุณครูดูด้วยคุณครูอยากดูว่าเด็กๆคนไหน ไม่สามารถกระโดดตามคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วเราจะมาดูกันนะครับสวัสดีครับ